ไทย franchise ทีวี ดอท คอม สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี และ franchise
เครปนะครับทำแบรนด์ เอ็น แอนด์ บี นะครับอร่อยจากธรรมชาตินะครับของเราเองเนี่ยเราเปิดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับเปิดมาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มพัฒนารูปแบบ franchise จริงๆจังก็คือปีห้าสองนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเป็นแบบ kiosk เนี่ยนะครับก็ขายดีมากนะครับแต่ว่าโชคดีว่าเรียนกับอาจารย์พีนะครับเราเราเลยไม่ได้ขายเป็น shop ใหญ่นะครับเพราะว่าการขาย kiosk เนี่ยมันความยั่งยืนมันไม่เหมือนกับ shop ใหญ่นะครับก็เลยเชิญอาจารย์พีมาเป็นที่ปรึกษานะครับก็เลยได้พัฒนาเป็น shop ใหญ่ขึ้นมานะครับตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ย จาก สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยขายล้านกว่าบาทเนี่ยก็ยังถามอาจารย์พีว่าจะขายได้หรือเปล่าอาจารย์นะครับสักสาขาหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ไปไปมาๆนะครับกลายเป็นว่ากลับขายดีขึ้นนะครับแล้วก็ความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะครับเราสามารถเอา royalty fee marketing fee เนี่ยมาพัฒนาองค์กรเราได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น kiosk เล็กๆเนี่ยไม่สามารถเอาเอาพวกนี้มาใส่แล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนได้นะครับเราก็เลยคิดว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับแล้วก็เลย มี concept เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจะเห็นว่าแบรนด์ของเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงปีห้าสี่เนี่ยก็จะมี ธีมเป็นอร่อยจากธรรมชาตินะครับ นะครับโดยมีผู้ก่อตั้งก็ผมกับคุณนัชยานะครับนะครับ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยเราใช้โทนสีเหลืองกับโทนน้ำตาลนะครับเน้นความรู้สึกเป็นธรรมชาตินะครับโดยมีส่วนประกอบของน้ำผึ้งเนี่ยเข้าไปในตัวสินค้าด้วยนะครับ product หลักๆเราก็จะเป็นมินิเครปไส้กรอก twin เครปนะครับแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับ shop นะครับ shop เราก็ใช้ขนาดไม่ใหญ่นะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรนะครับจะเป็นรูปแบบ shop นะครับแล้วก็ kiosk เนี่ยก็จะเล็กๆนะครับประมาณเมตรห้าสิบนะครับตอนนี้เนี่ยเรารวม kiosk กับ shop เนี่ยประมาณร้อยกว่าสาขานะครับทั่วประเทศนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดต่างประเทศนะครับแต่ว่า เรา วางแผนไว้ว่าอีกไม่เกินสองปีเนี่ยเราต้องไปละนะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังปลุกใจกับพนักงานเราแล้วเราบอกว่า อย่างอาจารย์พีบอกว่าจริงๆถ้าเราไม่เริ่มพัฒนาตอนนี้นะครับ เราจะไม่มีที่ยืนจริงๆอย่างคุณจิตบอกนะครับเพราะเราบอกผมเองเนี่ยบอกกับพนักงานเลยว่าเราน้องๆทุกคนที่ทำงานกับ เอ็น เอ็น บี เนี่ยไม่ได้ทำงานเพื่อ เอ็น เอ็น บี แล้วนะครับต้องทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่รักองค์กรนะครับ เอ็น แอนด์ บี ไปไม่ถึงไหนแน่นะครับแล้วเราก็จะไม่มีที่ยืนอยู่นะครับ แล้วก็ทุกท่านก็คงได้เคยเจอนะครับห้างส่วนใหญ่และหลอดส่วนใหญ่ก็ชอบแบรนด์ต่างชาติมากกว่าแบรนด์คนไทยนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันก็เลยยิ่งหาพื้นที่ยากขึ้นนะครับเมื่อไหร่เขาบุกเรามาเนี่ย ยากมากนะครับเขาจะเขี่ยเราทิ้งได้นะครับถ้าเราไม่พัฒนานะครับตอนนี้เนี่ยเราตั้งเป้าว่าปี ห้าห้าเนี่ยครับ ยอดขายรวมจำนวนสาขาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสาขานะครับก็ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณหนึ่งร้อยล้านนะครับปีนี้นะครับ ก็เรามีตอนนี้เราก็มีโครงสร้าง organize ชัดเจนนะครับมีทีมงาน support นะครับ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้เราก็เริ่มจ้างอาจารย์ ภาษาอังกฤษมาสอนทีมงานเรานะครับเพื่อรองรับเพื่อจะไปขายขยายต่างประเทศนะครับแต่ว่าอีกประมาณสองปีนะครับ นะครับก็จะมีทีมพัฒนา ธุรกิจนะครับก็เราก็มีมัสคอตเหมือนกันนะ ตอนแรกก็คิดว่ามันมันมันไม่ค่อยได้ผลนะครับแต่ไปมาเนี่ยมัสคอตตัวนี้ดึงดูดร้านค้าตอนเรา grand opening เนี่ยดีมากๆนะครับเด็กชอบแม้ว่าผู้ใหญ่เองนะครับขอใส่เราขอเต้นอะไรเนี่ยถือว่าได้ผลมากนะครับการมีมัสคอต นะครับ ก็เราก็ได้รับรางวัลนะครับจาก เอ็น อี ซี Award นะครับ นะครับก็ได้เป็น franchise มาฉายครับขอบคุณครับ